หนังสือ Atomic Habits นะครับ เขียนโดย Jame Clear เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการสร้างนิสัย การตัดสินใจ และการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง Atomic เนี่ยมันแปลว่าสิ่งที่เล็กที่สุดของระบบที่เป็นขุมพลังอันยิ่งใหญ่ ส่วน habit แปลว่านิสัยหรือกิจวัตรประจำวันที่เราตอบสนองไปอย่างอัตโนมัติต่อสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่ง หนังสือเล่มนี้จะมีประโยชน์ต่อคุณในการสร้างศักยภาพ เติมเต็มศักยภาพของคุณในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ ในการใช้ชีวิตประจำวันแต่ละวันเลยนะ เนื้อหาของหนังสือเล่มนี้เป็นการอธิบายวิธีการสร้างนิสัยที่ดีขึ้นอย่างเป็นขั้นเป็นตอน ไม่ใช่ดีขึ้นแค่หนึ่งวันหรือว่าเพียงแค่สัปดาห์เดียว แต่เป็นการดีขึ้นตลอดทั้งชีวิต โดยเขาใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์มาสนับสนุนในหลักการ เพื่อสร้างเป็นคู่มือปฏิบัติที่นำไปใช้ผลได้จริงนะครับ แล้วก็นำไปใช้ได้ง่าย สาระสำคัญ สาระสำคัญของหนังสือเล่มนี้ เป็นเพียงแค่โมเดล สี่ ขั้นตอนเท่านั้นในการสร้างนิสัยที่ดีและผนวกกับกฎสำคัญในการใช้ สี่ ข้อนี้นะครับ